มาค่ะทุกคน ย่าจะเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ว่าไม่อยากทำคลิปไม่อยากทำคลิปก็ อดไม่ได้นะทุกคน ไม่เจตนาไม่ตั้งใจที่ที่จะไปวัดเลยนะวันนี้ เพราะว่า ตาตาเจ็บเนาะตารู้สึกปวดตาแล้วก็ เวลาไปวัดแล้วมันจะเจอควันธูปทุกคน ก็นั่งชั่งใจอยู่นานว่าจะไปไหม แต่ก็ได้ข้อสรุปว่าไปเหอะ เผื่อพ่อแม่คอยเนาะ ย่าก็จะผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมู ย่าก็ใส่พริกไทยไปหน่อยนึงแล้วก็กระเทียม พริกขี้หนู ย่าจะผัดใส่ หน่อไม้ดองนะทุกคน หน่อไม้ดองเนี่ย ย่าก็ มีอยู่ของเก่าอยู่ขวดนึงเนาะแล้วก็ของใหม่นี่ห้าขวด ย่าก็เอาของเก่าออกมา ไปลวกลวกไว้แล้วค่ะ คือ ขจัดความเปรี้ยวมันออกไปบ้างเนาะถ้า ผัดเลยมันจะเปรี้ยวเกินไปหน่อไม้ดองนะ มันก็จะทำให้ไม่อร่อยเนาะ พริกย่าใช้พริกแดงทั้งหมดเลยนะ เพราะเดี๋ยวกะเพราเป็นสีเขียวเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะไปวัดเมื่อวานก็เลยไม่ได้แบ่งข้าวต้มมัดไว้เลยทุกคน อืม อันนี้หน่อไม้ดองนะคะย่าก็ลวกไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นให้มันเล็กหน่อยนึง เอ้ย ไข่ดาวหนูน่ะ โต๊ะอะ
ได้เหรอ
เตรียมตัวไปวัดกันนะคะทุกคน ยาก็ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูหน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็ข้าวมีแค่นี้เองค่ะทุกคน เพราะไม่ไม่คิดว่าจะไปวัดก็เลยไม่ได้แบ่งข้าวต้มมัดไว้ค่ะ ไปค่ะ เตรียมตัวไปวัดแล้วค่ะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะทุกคน